สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องนัดน้อย Channel นะครับ วันนี้ผมจะมามารีวิวรถไถ แอล สี่สิบ แรงนะครับ มาดูกันครับ นี่นะครับ เป็นรถไถของผมเองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกองเปียกนะครับ กองเปียกหนึ่งหมื่นนะครับ ส่วนท่อก็ประมาณหนึ่งพันนะครับ แล้วก็มีหัวเกียร์ไทเทนะครับ มันเป็นเอ่อที่ยกผานหน้าวางผานนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเหล็กนะครับ เหล็กยึดหลังคาครับ นี่ครับ เป็นไทเทครับ มาดูผานนะครับ ผานก็เป็นผานห้านะครับ แล้วก็ไถก็ประมาณเข้าอยู่นะครับ นี่ครับ ช่วงหลังครับ ยางก็เป็นยาง ยางเอ่อผมสับยางกันนะครับ เปลี่ยนเอาคู่นี้มาใส่คู่นี้นะครับ เอาคู่นี้มาใส่คู่นี้นะครับ สลับยางครับ มันจะฟรีล้อดีนะครับ แล้วล้อหน้าล้อหน้าด้วยนะครับล้อหน้าผมผมไม่ได้สลับนะครับ ผมปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูเครื่องข้างในนะครับ นี่ครับ เครื่องข้างในนะครับ เป็นโบเล็กนะครับ นี่ครับเป็นโบครับ มันก็หอนอยู่นิดเดียวนะครับ นี่ครับ เครื่องข้างในครับ ต่อไปนะครับ มาฟังเสียงท่อกันนะครับเสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ